สวัสดีครับ Product ของเรานะครับ ชื่อว่า AMITA โดย AMITA เนี่ยคือ service ที่เราจะทำงานผ่านระบบแพลตฟอร์ม เพื่อที่จะส่งคนดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเข้าไปดูแลผู้สูงอายุถึงบ้าน และ Target ของเรานะครับจะมีอยู่ สอง คน คือผู้สูงอายุที่เป็นคนใช้ service หลักของเรา และ สอง คือคนในครอบครัวครับที่จะเป็นคนเลือกซื้อ service โดย Advantage ของเรานะครับคือจุดเด่นที่เรามีเหนือกว่าคู่แข่งเนี่ยคือเราเป็นแพลตฟอร์มที่จะรวมทั้งในเรื่องของ Physical ที่เป็นในส่วนของการดูแลของผู้สูงอายุ ซึ่งเป็น main หลักของแพลตฟอร์มเรา ด้วยพนักงานของเราครับ ที่มีการ train เพิ่มจากทางที่ภาครัฐกำหนด โดย partner ของเรานะครับที่จะมาช่วยในเรื่องนี้คือ Divana Wellness School ซึ่งเด่นเรื่องการบริการอยู่แล้ว และ สอง คือเทคโนโลยีของเรานะครับ ที่เราจะจับคู่ระหว่างคนที่ดูแลกับผู้สูงอายุเนี่ยเข้าด้วยกันด้วยไลฟ์สไตล์เพื่อให้ได้รับการดูแลที่ดีที่สุดครับ แล้วเทคโนโลยีของเรานะครับยังใช้เพื่อการแจ้งข้อมูลของผู้สูงอายุแก่คนในครอบครัวของเขาด้วยแบบเรียลไทม์โดยดิจิทัลกับ physical ของเราเนี่ยเราจะเอาบวกกันให้เกิด Integrated Seamless Service และช่องทางการติดต่อของเรานะครับ สามารถดูได้ตรงนี้เลย